อ้าวสวัสดีครับก็วันนี้รายการเปิดโลกการศึกษานะครับเราก็จะมาเฉลยข้อสอบที่ ผู้ปกครองนะครับถามกันเข้ามานะครับ นะ อ่ะวันนี้ก็มีผู้ช่วยมาอีกแล้วครับมาช่วยเฉลยนะครับอ่าสวัสดีเด็กๆก่อนครับพี่เซโน โอ้สวัสดีครับเด็กๆแหมวันนี้พี่เซโนก็จะมาเฉลยข้อสอบที่ทางบ้านถามเข้ามาอีกครั้งครับ ข้อสอบข้อนี้ เออพี่เซโนรู้แล้วไม่ยากแล้วครับไม่ยาก เออพี่เซโนคราวที่แล้วก็ไม่ยากนะพี่เซโนก็ยังตอนแรกก็ยังคิดผิดนะ เนี่ยนี่นี่ไม่ยากจริงเหรอพี่เซโนไปเตรียมตัวมาหรือยังเนี่ยฮะ อ๋อครูเชียร์ไม่ต้องห่วงหรอกคราวที่แล้วพี่เซโน่นึกว่ามันง่ายแต่คราวนี้พี่เซโน่ไม่ประมาทแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เซโน่เฉลยแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับดูนะครับ อ่าเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า กระดาษนะครับกระดาษกระดาษกระดาษ อ่ะดูแล้วนะครับ กระดาษกราฟต่อไปนี้มีช่องตารางเป็นรูปสี่เหลี่ยม พอเราอ่านโจทย์อย่างนี้ก็ต้องมาดูรูปแล้วใช่ไหมเด็กๆเอ๊ะกระดาษกราฟมันเป็นยังไงมันคือตารางช่องสี่เหลี่ยมก็คือไอ้กระดาษสีแดงๆนี่นะ เนี่ยที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะเขาเรียกกระดาษกราฟนะครับกระดาษกราฟ นะมันจะเป็นตารางตาราง นะอ่านโจทย์แล้วก็ต้องดูด้วยนะข้างล่างอะว่ามันมันมันคืออะไรนะครับอ่านโจทย์แล้วต้องเข้าใจนะเด็กๆเขาบอกที่มีด้านทั้งสี่ด้านยาวด้านละหนึ่งเซนติเมตร อ่ารูปสี่เหลี่ยมนะรูปสี่เหลี่ยมอ่ะก็คือไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ย มันจะมีด้านนะอ่าครูเชียร์ขอใช้เป็นสีเหลืองนะมันจะชัดกว่า นี่ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยที่มันเป็นตารางตารางเป็นช่องๆเนี่ยมันจะมีด้านยาวละหนึ่งด้านละหนึ่งเซนติเมตรนะเด็ก เออเขาบอกว่าอะไรต่อเขาบอกว่าถ้าพับกระดาษสีที่มีความกว้างหนึ่งเซนติเมตรบนกระดาษกราฟดังรูป กระดาษสีก็คือแหมมันมันมันนี่ไงเนี่ยเนี่ยไอ้สีชมพูเนี่ยนะเนี่ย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 ทั้งหมดเลยเนี่ยนะ มันเป็นกระดาษกระดาษสีนะเด็กนะ กระดาษสียาวๆนะ อืม แม่กระดาษสี นะเด็กๆกระดาษสีทั้งนั้นอันเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมนะเด็ก อืมจริงๆแล้วนะครูเชียร์อยากจะบอกว่า อันเนี้ยเด็กๆที่ไม่เคยพับกระดาษสีนะอาจจะคิดไม่ออกนะแต่ครูเชียร์คิดว่าทุกคนอ่ะเคยพับหมดแหละ อ่า นะ ใช่ไหม อืมใช่ไหม ครูเชียร์ว่าไหม เออ เออใช่ละพี่เซโน คือในห้องนะ ก็ต้องให้เด็กพับกระดาษ คนแหละ อืม เออพี่เซโนสอนต่อไปเถอะไม่ต้องสนใจครูเชียร์หรอกครูเชียร์ให้พี่เซโนอ่ะ ทำเองเลยนะข้อเนี้ย <laughs> เออ ก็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 แหมถามกันนิดนึงไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าพี่เซโน่อะก็เริ่มงงนะ อ่าเห็นไหมพี่เซโน่ต้องเตรียมตัวมาสิทำไมไม่เตรียมตัวมาล่ะ อ๋อ จริงๆแล้วนะพี่เซโน่กำลังงงว่าพี่เซโน่จะอธิบายให้เด็กฟังยังไงอะสิเพราะมันไม่ง่ายเลยมันพับกระดาษนะถ้าเด็กๆไม่เคยพับอ่ะแล้วพี่เซโน่จะอธิบายยังไง โอ้อะโอเคพี่เซโน่ ลองอธิบายไปก่อน ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนน่ะ เคยพับกระดาษแบบเนี้ยทุกคนแหละนะหรือใครเคยสานพวกใบตองหรือว่าอะไรพวกเนี้ย นะก็จะพอจะเข้าใจนะพี่เซโน่ นะใครเคยไปซื้อขนมตาลนะนะขนมตาลนะเห็นไหมพี่เซโน่ที่มันจะมีตรงเนี้ยเนี่ยที่มันพับอยู่เนี่ยขนมตาลนะเพชรบุรีเรามีเยอะนะน่าจะเด็กๆน่าจะเคยเห็นขนมใส่ไส้อะไรพวกเนี้ยมันจะต้องมีเอ่ออะไรอ่ะมันจะต้องมีใบใบตาลหรือว่าใบ เอ่อใบตองหรืออะไรเนี่ยนะเออเป็นสายๆนะเป็นยาวๆเนี่ยเอาไว้พับทำขนมนะใช่ไหมพี่เซโน่ เออสอนต่อไปก่อนเด็กๆเขารู้หรอนะ อืมได้ได้ได้นะลองลองดูนะเด็กๆเออครูเชียร์เขาช่วยอธิบายนิดหนึ่งแล้วนะเด็กๆลองนึกถึงไอ้เส้นที่มันเอ่อเอาไว้ห่อขนมนะเด็กนะ แล้วเขาบอกว่าจงหาว่าแถบกระดาษสีนี้ มีความยาวกี่เซนติเมตร นี่เด็กๆวงไว้เลยนะคำถามเนี่ยต้องวงเอาไว้เลยนะไม่งั้นเด็กๆลืมเมียนะ เออกระดาษแถบสีก็คือไอ้เนี่ยกระดาษแถบเนี่ยนะมันมีความยาวกี่เซนติเมตร แม่ จริงๆกระดาษเนี่ยนะเด็กๆเออพี่เซโน่ใช้ เวทมนต์อีกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันคลี่ออกมามันจะต้องยาวนะถูกไหมมันต้องยาวออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาเราคลี่อ่ะอ่า เด็กๆต้องเข้าใจนะ คราวนี้ นี่คำถามเนี่ยเขาถามว่ามันยาวเท่าไหร่นะมันหมายความว่าอย่างนี้นะเด็กๆเนี่ยพอคลี่ออกมาแล้วเนี่ยวัดความยาวเนี่ย เนี่ยจากหัวถึงท้ายเนี่ยนะ มันยาวเท่าไหร่ ยาวกี่เซนติเมตร เข้าใจไหมครับเด็ก ถ้าไม่เข้าใจนะ มันทำไม่ได้นะข้อเนี้ย อืมมันต้องคลี่ออกมาเนี่ยนะ อ่ะทำยังไงล่ะ โอเคเด็กๆเด็กๆสังเกตไหมครับว่า หนึ่งช่องนี่คือหนึ่งเซนใช่ไหม นี่หนึ่งเซนนะเด็กใช่ไหม สองช่องก็สองเซนสามช่องก็สามเซนเห็นไหมเด็กๆเพราะฉะนั้นพี่เซโน่ก็นับเลยดิหนึ่งสองสาม เห็นไหม สามเซนแล้วตรงเนี้ยเนี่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 ย แสดงว่าเนี่ยนะ มันต้องยาวอย่างมันตรงนั้นนะสามเซนไปแล้ว นะ เอ๊ ถ้ามีตรงไหนอีกนะที่จะ นับได้อีกเอ๊ะตรงนี้มันเป็นรอยพับเด็กๆมันพับ แล้วเราจะนับยังไงตรงที่มันพับเด็กๆต้องนึกถึงรูปที่มันพับก่อนนะเออถ้าเด็กๆเคยคลี่คลี่ของเนี่ยนะคลี่ไอ้ อ่าคลี่กระดาษหรือว่าคลี่เส้นเนี่ยนะหรือเคยลองพับมันดูนะ อ่าเด็กๆเด็กๆจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะพี่เซโน่จะทำให้ดู ใช้มายากล อ่ากูเชียร์ขอเวลาหน่อยนะข้อนี้อาจจะนานหน่อย เออไม่เป็นไรหรอกเซโน่พี่เซโน่ทำให้เด็กรู้เรื่องแล้วกัน อ่ะโอเคพี่เซโน่จะต้องใช้เวทมนต์ขั้นสูงอ่ะ คอยดูนะเด็กอืมพี่เซโน่สามารถใช้เวทมนต์คลี่มันออกมาได้นี่ดูดูดู ปึ๊บ นะ ปึ๊บนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วดูให้ดี เออ นี่แล้วก็ทำไง จะคลี่แล้วนะเด็กดูให้ดีนะ อืม อ่าเด็กๆโอ้ พี่เซโน่เนี่ยนะ อืม ขอคิดนิดหนึ่ง มาลุกอ่า อ่ะเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะคลี่แล้วนะ หาแล้วครับ หาแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บ เอาละเดี๋ยวพี่เซโน่ต้องคลี่แล้ว ดูดีนะเป็นกำลังใจพี่เซโน่ด้วย ใช้เวลาหน่อย แต่พี่เซโน่ทำได้แน่นอน ปึ๊บ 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 ปึ๊บอ้าวดูนะ เพื่อความเข้าใจเด็กๆพี่เซโน่เลยต้องใช้พลังขั้นสูงนะในการร่ายเวทหาระดูนะ ทำยังไงดี ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่าคลี่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้พี่อ่าได้แล้วได้แล้วแน่ โอเคเด็กๆนะ เออเวลาคลี่นะเด็กๆพี่เซโนจะให้ดูนิดนึงนะ ก็ตอนแรกเนี่ยกระดาษเนี่ยไอ้ตรงสีขาวเห็นไหมที่เรานับหนึ่งสองสามนั่นน่ะ นะ อ่าแล้วมันมีรอยพับอยู่ตรงนี้นะ อ่าให้เด็กๆนะถ้ามีไม้บรรทัดนะเอาไม้บรรทัดตีตรงรอยพับเนี่ยลากขึ้นไปอย่างนี้ นะเสร็จแล้วนะเด็กๆนะเอออาจจะใช้ไอ้ไม้บรรทัดเนี่ยนะอ่าดูนะ สมมุติอันนี้เป็นไม้บรรทัดนะ อ่า เด็กๆดูนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับข้อนี้ อ่าพี่เซโนจะสอนว่าการที่เราจะคลี่รูปเนี่ยนะ มันทำยังไงนะดูให้ดีนะเมื่อกี้เด็กๆลากเส้นแล้วใช่ไหม นะเสร็จแล้วนะนะเด็กๆเอาไม้บรรทัดทาบนะทาบทาบทาบ ทาบตามเส้นเนี่ยให้ขอบไม้บรรทัดเนี่ยมันพอดีเส้นนะ เห็นไหมเห็นไหม อ่า พอมันพอดีแล้วนะวิธีการที่เด็กจะรู้ว่าเวลามันคลี่เนี่ยมันจะมาทางไหนเนี่ยนะ อ่าให้ทำอย่างนี้นะเด็กๆสมมติเด็กๆงงว่าไอ้จุดเนี่ยเวลามันคลี่อ่ะมันจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหม อ่าเด็กๆก็เป็นไงเด็กๆก็ทำอย่างนี้ครับเด็กๆก็ลากนะตามไม้บรรทัดเนี่ยนะลากเส้นมานะตามไม้บรรทัดเนี่ย นะฮะ อ่าเด็กๆเห็นไหมว่าไอ้จุดจุดเนี่ยนะ อืม เอ่อเวลามันคลี่นะเด็กๆดูนะ ต้องปรับไม้บรรทัดนิดหนึ่งบางทีมันไม่ตรง นะ อ่ะปึ๊บเนี่ยนี่นี่นี่ตรงละนะมันจะสะท้อนมาตามนี้นะเด็กๆดูนะ นี่นี่นี่มันจะสะท้อนมาทางนี้ใช่ไหมเนี่ยตามช่องเนี่ยนะฮะ แล้วมันก็มาตามช่องนี้เห็นไหมฮะ เออ นะนะเพราะนั้นเวลามันไปมันไปทางไหนครับเด็กๆก็ลากเอาไม้บรรทัดเนี่ยนะไอ้ไม้บรรทัดสีน้ำเงินเนี่ยลากตามเส้นสีแดงมาเนี่ยนะ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ ปรับนิดหนึ่ง นะครับ อ่ะโอเคนะอืมสมมุติตรงนั้นนะ เออ เด็กๆลองกะช่องมันอะนะมันประมาณเนี่ยเฉียงเฉียงหนึ่งช่องกับอีกครึ่งหนึ่งอะนะฮะอ่ามันก็จะมาตรงนี้นะเด็กๆปื๊ด อ่าพี่เซโน่ขอใช้สีน้ำตาลนะ นี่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 มันก็จะมาตามเส้นน้ำตาลคือไอ้เส้นแดงเนี่ยนะ ตอนแรกมันอยู่ทางเนี้ย ใช่ไหมครับมันก็พลิกมาเป็นเส้นตรงสีน้ำตาลนะเด็กนี่ดูอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอ้จุดเนี้ยนะฮะมันก็จะมาอยู่จุดตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่าเราก็รู้แล้วว่าอันนี้มันมาทางนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้มันมาทางไหนจุดนี้อ่ะอ่าพี่เซโน่ขอให้มันเป็นจุดสี เอ่อสีฟ้าแล้วกันนะ มันก็จะมาตามอะไรมันก็จะมาตามเส้นของไม้บรรทัดตามเส้นสีแดงอะนะ อ่ามันมาตามไหนมันก็มาตามนี้ดิ เหมือนกัน นะ เออเหมือนกันเลยนี่ฮะ นี่ครับมาทางนี้เหมือนกันครับมาขนานกันมาอย่างนี้ครับเสร็จแล้วมันก็มาตรงนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ ระยะสีเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำตาลเนี่ยมันต้องเท่ากันอันนี้เด็กๆก็ต้องไปเรียน เรื่องรูปทรงสมมาตรรูปคลี่รูปอะไรทีนะอันนี้พี่เซโนสอนคร่าวๆนะถ้าใครเข้าใจก็เยี่ยมเลย ครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละครับไหมครับพอเข้าใจไหมครับ อ่าเริ่มแรกก็คือเราจะต้องลากเส้นตามรอยพับก่อนเสร็จแล้วก็กำหนดจุดที่เราอยากจะรู้ว่ามันมาทางไหนครับแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะฮะทาบนะครับตอนแรกก็ต้องทาบอย่างนี้ก่อนทาบไปให้มันพอดีขอบก่อนใช่ไหมอ่าแล้วมันก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ขอบข้างล่างเนี่ยฮะต้องพอดีแล้วมันก็ลากมาตามนี้ครับ อ่าโอเคนะอันนี้ก็สอนคร่าวๆนะครับในการหารูปคลี่นะครับว่ามันจะคลี่มาทางไหน ครับอ่าเสร็จแล้วพอเด็กๆได้จุดตรงนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆก็สามารถวาดรูปได้แล้วนะครับว่าเออไอ้ที่เราคลี่เนี่ยมันจะคลี่มันยังไงนะครับอ่าก็คืออะไรไอ้ตรงหัวเนี่ยสีชมพูเนี่ยใช่ไหมอ่ามันก็จะคลี่มาทางนี้ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะแล้วเด็กๆก็ทำยังไงครับอ่ะเด็กๆก็วาดนี่ฮะวาดครับตามนี้ครับ อ่าเห็นไหมฮะมันก็จะได้รูปคลี่มาเรียบร้อยแล้ว ครับก็เป็นอย่างนี้นี่เอง นะอ่าประมาณนี้ครับเด็กๆได้มาแล้วรู้แล้วนะฮะว่ามันไปทางนั้นนะครับอ่ะคราวนี้หมดหน้าที่แล้วครับออกเดี๋ยวจะงง นะอ้าวรู้แล้วนะครับว่ามันมาทางนี้เนี่ยจะคลี่มันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหม มันจะกลายเป็นช่องหนึ่งช่องไปนะอ่า โอเคนะเด็กส่วนไอ้หนึ่งสองสามเนี่ยมันก็มาตรงนี้หนึ่งสองสามนะ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นช่องที่สี่ ไหมครับ ช่องที่สี่อันนี้เราไม่นับแล้วนะเพราะว่าเราคลี่ไปทางนี้แล้วนะฮะเด็กๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นช่องที่ห้านะครับก็คือ ความยาวมันก็คือห้าเซนแล้วนะตอนนี้นะฮะอันนี้ไม่นับแล้วนะเด็กๆเพราะเราคลี่มาแล้ว ห้าเซนแล้วส่วนไอ้ตรงนี้เด็กๆสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยตรงรอยพับตรงเนี้ย เวลาคลี่ออกมามันจะก็จะกลายเป็นช่องหนึ่งช่องอย่างนี้ เห็นไหมครับคือสุดท้ายพอมันคลี่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นช่องหนึ่งช่อง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นช่องที่หก นะครับหรือหกเซนแล้วนะความยาวหกเซนแล้วนะอ่า นะอันนี้ก็เป็นไงครับเจ็ดเซนแล้วใช่ไหมฮะเจ็ดเซนแล้วอันนี้ก็แปดเซนแล้วส่วนนี้มันเป็นรอยพับถ้ามันคลี่ออกมามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเต็มๆนะฮะแบบสีเขียวอย่างนี้นะครับอ่า เนี่ยตรงนี้ถ้าคลี่ออกมามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเต็มๆนะครับเด็กๆอ่ามันก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นอันที่เก้านะครับนะช่องที่เก้าและอันนี้ก็จะเป็นช่องที่สิบนะครับสรุปมันมีสิบช่องนะครับเวลาคลี่ออกมามันจะเป็นอ่ากระดาษ สี่เหลี่ยมยาวๆนะครับยาวสิบช่องใช่ไหมอ่าสิบช่องนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะครับ เนี่ยสุดท้ายพอมันคลี่ออกมามันจะเป็นอย่างนี้ครับอ่ะเพราะฉะนั้นยาวกี่เซนเด็กๆก็คงรู้แล้วนะครับว่ายาวกี่เซนเพราะว่าตรงนี้นะครับมันยาวหนึ่งเซนถูกไหม หนึ่งเซนสองเซนอ่ะหนึ่งนี่ก็ยาวหนึ่งเซนเพราะนั้นมันสิบช่องก็ตอบสิบเซนนะครับเด็กๆโอเคครับนี่วันนี้พี่เซโน่เฉลยได้คล่องขึ้นเห็นไหมใช่ใช่ไหมครูเชียร์ โอ้ ดีมากดีมากพี่เซโน่ เออวันนี้พี่เซโน่เนี่ยนะ เฉลยได้ดีนะครับอ่าเด็กๆน่าจะเข้าใจที่พี่เซโน่เฉลยนะ เออครูเชียร์ขอเสริมให้นิดหนึ่งนะครับพอมันคลี่ออกมาแล้วเนี่ยนะอ่ารูปทรงตรงนี้รูปคลี่นะครับหรือบางทีเราเรียกว่ารูป เด็กๆต้องมาเรียนรูปทรงสมมาตรมาก่อนนะครับรูปสมมาตรแล้วก็รูปคลี่นะครับถึงจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีหรือง่ายๆนะครับครูเชียร์แนะนำว่าก็แค่เด็กๆลองเอากระดาษมาพับดูครับตัดกระดาษพับตัดกระดาษ นะครับตัดกระดาษ อ่าตัดกระดาษมาพับดูเลย พอเด็กๆตัดกระดาษนะยาวๆนะฮะแล้วมาลองพับให้มันเป็นรูปอย่างเงี้ย เด็กๆก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะพี่เซโน่ครูเชียร์จะบอกว่าข้อนี้ ครูเชียร์เชื่อว่า ในโรงเรียนของ ประเทศเกาหลีหรือว่าประเทศ ญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาจะมีวิชาเกี่ยวกับการพับรูป ครับพับกระดาษพับอะไรนะครับอ่ะทำไมเขาถึงต้องให้ เอ่อเอ่อเขาเรียนกันครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่พี่เซโน่ครูเชียร์จะให้ดูอะไรบางอย่าง ครูเชียร์นี่อธิบายอะไรยืดยาวไปเรื่อย จะทำอะไรก็รีบทำไปเถอะเพราะตอนนี้มันนานแล้วนะเด็กๆก็รำคาญแย่แล้วเอาละมันจบๆไป อ่าพี่เซโน่อย่ารบกวนสินี่กำลังเชื่อมโยงไปถึง งานจริงๆนะเออ อืม นี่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  ดูนะพี่เซโน่จะบอกว่าทำไมเขาถึงให้เรียนนะ อืม อืม พี่เซโน่เนี่ยบางทีพี่เซโน่อาจจะไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ ดูไหม เออพี่เซโน่ นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาพับอะไร นี่ พับกระดาษโอริกามินะพี่เทโน
หาอะไรฝังเล็ง
เห็นไหม เขาพับเพื่ออะไรพี่เทโน เขาพับเป็นอะไรรู้ไหม
แล้วนำเชือกใส่กล่องนะครับ
นี่ นี่
มานะครับ ชิ้นงานก็จะอยู่
นี่นะ อันนี้คือประเทศไทยนะพี่เทโน
ก็ปิดได้เลย
จริงๆแล้วเนี่ยนะ มันจะมีวิธีพับเป็นดาวเทียมด้วยนะพี่เทโน อ่า จำลองดาวเทียมแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเห็นไหมพี่เทโน
สวัสดีค่ะ
นี่ให้พี่เขาพับให้ดู เนี่ยก็พับไปพับมาเนี่ยเป็นดาวเทียม
โซลาร์เซลล์ตามแบบในคลิปเลยค่ะ
อ่า จริงๆแล้วนะมันมีเยอะนะพี่เซโน เออครูเชียร์หาไม่เจอ เดี๋ยวครูเชียร์หาเจอเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้พี่เซโนดู อ่า เดี๋ยวดูนะฮะ มันจะมีดาวเทียมที่พับได้นะ แฮร์รี่สไตล์หรือเปล่า นี่อ่าโอเคเจอแล้วนี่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  เห็นไหมพี่เซโน่ นี่นี่รูปนี้ชัดไหมเนี่ยชูรูปนี้ชัดเลยไหม เนี่ย คือไอการพับกระดาษเนี่ยบางทีมันเกี่ยวข้องกับการดีไซน์ผลิตภัณฑ์ได้ นะ มันพับกลายเป็นดาวเทียมได้ เนี่ย ก็คือดาวเทียมอันเนี้ยมันสามารถที่จะ
Engineers are turning to
นะ เนี่ยมันพับมันเกี่ยวกับรูปพับทั้งนั้นเลย
Design.
นี่ฮะ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้งานทุกวันเนี่ยมันเกี่ยวกับรูปพับทั้งนั้นเลย
compactness for launch and reliability in deployment.
เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
A new era.
นี่ให้ดูเนี่ย
This has been proposed.
เพราะฉะนั้น เอ่อทำไมเขาถึงต้องสอนรูปพับรูปคลี่อ่ะเนี่ยเห็นไหมพี่เทโน่
Felt like
รูปเนี้ยชัดเจนเลย
Yeah.
ให้ดู
Catheter in there,
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
and as the catheter moves and is getting inserted in,
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเขา ดีไซน์อุปกรณ์เนี่ยมันใช้ประโยชน์จากรูปพับรูปคลี่เพื่อทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันมีปริมาตรลดลงนะแล้วเวลามันกลางอ่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่นะ อ่าเนี่ยเห็นไหม
Origami is that the simple act of folding material can make it more rigid.
เพราะฉะนั้น เออ
Is it is a way
เขาเลยสามารถที่จะเขาเลยต้องสอนเด็กไงให้เนี่ย
sheet into some other shape
ฝึกในการทำรูปพับ
with relatively little processing.
รูปคลี่นะ
This is a folded pattern.
อื ม
Uh, it's called a triangulated cylinder.
เนี่ย
It is
เข้าใจไหมพี่เซ โน่
A new area for
อ๋อโอเคครับครูเชียร์พี่เซโน่เข้าใจแล้วโอ้โหครูเชียร์นี่รู้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ครูเชียร์ก็ไม่ยากหรอกเพราะว่าครูเชียร์ก็ดู เอ่อศึกษาความรู้สิพี่เซโน่คนเราเนี่ยมันต้องศึกษาความรู้นะไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้โลกหรอกพี่เซโน่นะว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วนะ อ๋อโอเคครับครับคุณครูเชียร์แม่โอ้ยพี่เซโน่รู้แล้วว่าทำไมถึงต้องเรียนเรื่องเนี้ยนะมันมีประโยชน์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์นั่นเองอะโธ อ่าโอเคพี่เซโน่ตอบสิบเซนนะเขียนตอบก่อนอ่าครับครับครับไม่ไม่ไม่ลืมลืมลืมตอบครับลืมตอบสิบเซนติเมตรอ้าวสวัสดีเด็กๆเดี๋ยวพี่เซโน่ไปก่อนละอ่าวันนี้พี่เซโน่คิดว่าเด็กๆน่าจะพอเข้าใจนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ